โอ้ย โอ้ย โอ้ ย ไอ้นอน บัดนี้เขาบันบันกระบ่าวบ่าวสีทนทรมานถูกขปาพงดงใหม่ทางมันไก่แสนลำมานั้นตั้งตือกิ้วนั่งสังไว้ขันโมมีปีกเปื้องบินได้ก็บ่ไหวอันนี้ทุกกะทุกขอบน้องแล้วแต่มันสิเป็นความไต่แขนสู่คอบ่หลอพลแม้นสิวินบนฟ้าเวหาอากาศกุดีถอนธรรมสัตว์เสือตายได้คู่สุคนแม้นสิพุดดินมนลงหูลีคือตุนก็ได้เด้อความไต่แขนจงเอาไว้ก็บ่ฟังสีทนเอ้ย ไอ้ เอ้ย ข้างละตาเหลียวจ้องสีมองมองไปกังป่าชนละทาบแก้มสีลินย่อยนี่คอยยองอันนี้ก็เลยไปถึงห้องอาสมทองแก้วกูจริงแล้วเลยไปกลมแถบเท่าฤาษีเจ้าอยู่ป่าไผ่เลยเราหยับแถบใกล้ตุนพอฤาษีสินจ่าคำควรคอยจ่าจุงตาลอันนี้ผ้าที่เบาขันคู่เบามวนมวนทวนเตกกเตเข่าคำแจ้งหลุดต่อไปพอเอ้ยเจ้าอยู่กลางป่าไม้กว่าในที่ดงดอนแม่นเห็นหนูมโนราจินสวรรค์นูนนองแม่นเห็นนางมาภายไกลทางมาพี่บอร้องให้สอแหลงเรื่องขนินนอง จินสมรนำพร เอ้ย
โอ้อันว่าน้องนางน้อยมโนล่ามาแวพอนี่แล้วเท่าเอ้ยพักจอดยั่งข้าวหน่อยหนึ่งกะไป นางมาฝากพอไว้คือแหวนอาจธรรมโลงกับสบายบางผืนคาแพงพ่อล้านนางบอกว่าคันเห็นอวนอ้ายสีทนดันหอดไห้พ่อย่อยกไห้พอวนอ้ายให้เต้าเมื่อสะดือว่าสั่นนางว่า
ส่วนสีทอน พอได้ยินพอเว้าน้ำตาลังลิ้นไหล มาจนเจน้ำนางมิงมโนลาหน่อยจอมเพียงซอยมโนลาก็ได้สั่งแม่นว่าเป็นยังยังยาสิตามนัดน้องมโนซอยนี่ต่อไปขั้นบ่มีปีกเปลืองบ่ทันนอนมโนลานางก็ได้ฝากไว้แหวนนาดธรรมลงทั้งสบายบางพื้นคาคำพ่อลานคิดถึงตาวันสัมมโนนางพ่อได้เบิ่งนี่น้องพ่อได้ดูเบิ่งละสมแจมจินสมอนยามเมื่อคิดทอดน้อง น้ำตาลังลิ้นไหลอกกูเอ้ย เอ้ย อันนี้พ่อฤาษีบอกแล้วแก้วแก่นสีทนอย่าได้ตามน้ำนางมิ่งมโนลาหน่อยทั้งมันไก่แสนลำมานั้นตั้งตื่อติวขันโมมีปีกเปืองบินได้นี่ไตตามมีแม่น้ำพวกงูกัดเหล็กทั้งกัดท้องอ่อนเลือสีไปได้ทั้งมันไก่แสนลำมานั้นตั้งตั้งหมื่นแต่สีทนก็ยังขืนบาดเบื้องหรือสีไทยพอตนพอสีทน พอสีทนเหนื่อย ลองให้เราแต่ต้นต้นที่ทั้งสีไปเบิ่งดูทางมันไกลปันไหนวันสิเดินไปหน้ากาประมาณได้จากวันจังสิหอดจังสิถึงแห่งห้องผู้เงินกวงหลุดเจ้าไก่พอนั้นเพิ่นบอกไว้บ่าวบ่าวสีทนทางมันไก่แสนสุดยาสิไปเด้อเท้าเข้าเดียวดันพยองเดินยืนยางทางมันไก่อยากเจินเดินได้ก็บ่ไหววางหนึ่งนั่นก็มีสร้างสวนงาบอนหนึ่งนั่นมีป่าสวนเยียงบอนหนึ่งนั่นก็มีหนูผู้ล้มทมทุ่มเสียงเสียงดอยดงกวงบอนหนึ่งนั่นสิเป็นหมูผู้ไฟมันสิเมียงยังใสทั่วดอยดงดาวบอนหนึ่งนั่นก็มียักษ์โคเข้มตัวสูงสุดขนาดเจ็ดสัวต้นตันเผากะบ่ถึงขั้นนมองและเห็นสิทอผู้ผาลานว่าขั้นเท้าธนูสอนเหล่าลันไปเด้อยักษ์สิหมอละมีงวยตายแท่นี่แกบาวางหนึ่งนั่นสิเป็นแม่คุณค่ามีตังหัวหอมจองอ่างสางอาในป่าไม้สิเต็มตึงก็อยู่น้องว่าขั้นเท้ามนภาพท่าตีนอยาผงวางลงในน้ำน้ำสิแข็งกระด้างบาเท้าลิบไตไปส่วนสีทน ก็เลยจำคำใดหรือสีสินเพิ่นบอกเราทวนเตกกแต่เท่าจนเขาสู่ปลายวันหนึ่งนั่นสิเป็นด้านธรณีเขาสิแปลงตนให้สีทนลวงหลอกพอเด้อเขาสิลวงหลอกล่อบาเท้าก็ยาลงเท้าก็จำจื้อได้ทุกสิ่งอย่างน่าประการทั้งท่านถึงสิลวงไปหลายครั้งวันหนึ่งนั่นสิมีวังมุนน้ำกัดท้องทรงเดชเท้าสิไปบ่ได้สิข้าข้างรถฟังเสือน ส่วนสีทอน เขาสิไปข้าของวังเวินแม่น้ำใหญ่ คำที่พ่อฤาษีบอกไปสีทนไทยก็เจอจำบาดนี้ซ้ำจำสีห่างหรือสีสินสีไก่องค์หมูนี้อยู่ป่าดอยดงกวงลูกสิติดตำลามโนลาลองเบิ่งก่อนเด้อขั้นบ่เจอจบน้องจมซอยสีบ่มาว่าเท่านั้นสิก้มกราบลาก่อนรับประพรฤาษีสิไตตามน้ำน้องพวกกดสามอนนำสนก็ต้องพาป้าขี้อ่นแสนสันก็แม่นทางบ่ได้นางคุณน้องมโนท้องกันกองบัวเวเนยบ่หวังปลดไปน้องสิไกข้างห่างที่นอนเท่าละจอนก็ดันดุงติดตามเพื่อขนิ่งมโนราจินสมอน อามีแก้ว อันนี้ก้มแทบเท่าตุนพอหรือสีสินลาจะกุงมุนี้เขาป่าพงดงไม่ พอที่มาถึงห้องกลางดงพงป่าได้ยินสวดสวดห้องดังกองป่าพนอม ฟังเสียงแซวแซวห้อง สิน้องเนื้องกองเกลือนดังสะเทือนทั่วเท่าไผ่กวงในควงเขา ส่วนว่าเท้าบ่าวบ่าวสีทนจักได้ถามความจริงอยู่ป่าไผ่พงกวงอันนี้ปีตูห้องเสียงแซวอยู่กลางป่าโทษโทษห้องดังกองอยู่ป่าดอนกำก้อนจี้ปังก้อนเว้นหยังสู่น้อมีป่าปังนี่ต่อปะท้องอาถึงเนื้อสู่จุกแซวเที่ยวห้องกลางดงพงป่ากำก้อนจี้สู่เจ้าก็สิ่งใดลองให้ใครคำแจ้งแสดงมาพอรู้ข่าวบังดูเราอยากดูเรื่องเล่าเราอยากจักแต่เขาโอ้ยจนเท่า กระทั่งไปกระทั่งไป เด้อ
โอ้ยศาสตร์ก่อนขี้ผู้ขาได้อุ้มลูกอุ้มหลานเขาวัดฟังธรรมลูกน้อยให้ย่ามเมื่อฟังธรรมป่าปังมีตอบถองถึงเนื้อจังมาแซวแซวห้องกลางดงกองสนั่นจังมาโทษโทษห้องเสียงกองอยู่ป่าไผ่นี่แล้วขอหน่อยโผดขอหน่อยแน่
อันนี้เขาเล่าตานผุงงูเปตุแซวแซวเสียงสุงบาขั้นเท้า เขาว่ามีกำตองปาปังเตปังกอนมันเป็นกำกอนจีสิเวียนเจียวนี่ไรประจน ตั้งแต่กี้อุ้มลูกน้อยเขาวัดฟังธรรมปาปังมีตอบท้องถึงเนื้อ บางตัวนั้นเล่นสู้จากผัวบางตัวนั้นเล่นเจ้าหัวผัวเพิ่นมันมีกำกอนเจียวสิเวียนใส่ลุไลทันกาสีทอน เราก็มีกำตองคือกันธรรมศาสตร์กำก็น้ำขอดเกี่ยวสิเวียนใส่ลุไลทันเรานี่ปวดบ่ได้บ่ถึงที่อรหันต์บ่ทันถึงสัพพัญญูยอดยานพระไตรแก้วขั้นเราไปถึงแล้วโสดาดวงยอดเราสิมาปลดให้สู่เจ้าก็ดังหวังแต่เดี๋ยวนี้กำเว้นตั้งคือกันทุกเสาคำเว้นได้กำไผกระทำสิ่งใดมันก็ได้สิ่งนั้นประกำสั่งแต่หลังไผผู้ทำคำสั่งปาปังก็น้ำขอบมันต้องติดต่อสนน้ำเลื่อยอยู่บ่เศร้าสูยาพากันน้องเสียงเนื้องน้อง เสียงเนื้องน้องอยู่กลางเรา ส่วนสีทอน ส่วนสีทนกำเก่าน้ำบ่อแล้วกำเก่าน้ำบ่อแล้วสิแสนสั่น เจ้าจองจวง เจ้าจองจวง เอ้ย สวย เปโตหายอันนั้นตั้งอยู่กลางป่าสูเป็นกรรมเหตุหายเว้นเกี่ยวตั้งแต่หลังเล่านี่ปวดบ่ได้บ่ถึงทีอรหันต์บ่ท่านถึงสัพพัญญูยอดย่านพระไตรแก้วเล่าก็มีกันแล้วคือกันธรรมศาสตร์กรรมก็นำบ่แล้วจึงตามสนมิ่งสมรสูอยากฮู้จักกรรมจักเวรของศรีทนบ่
อุ้ยเราให้ขอน้อยฟังแหน่ขอน้อย
ฟังเอาเด้ง โอ้ย โอ้ย ศรีธนเอ้ย จากได้เล่าแต่เข้าตามเหตุเว้นมากรรมนี้ไผคือกันทั้งหมดขอดกรรมกันไว้ส่วนศรีธนก็เว้นน้ำใสคือกันธรรมศาสตร์กรรมก็นำบ่แล้วสิเว้นใส่หลุดไล่ทัน ตั้งแต่กี้เคยไปเอาหนัดน้องนางนาดเมลี่ไปเป็นเมียอยู่เสยสมสอนนอนกับหลาเมลี่เป็นเมียมิงเขาความจริงสมสอนมอมพนังอันนี้นุตนาดน้องนางนาดเป็นน้ำยักษ์จริงแล้วเงาอยู่ท่านตะวันจิมกระแสเส้นทางเล่าก็ไปของสั่งท่านตะวันเมืองใหญ่แต่นั่นอยู่บ่ได้เห็นหูหอมน้ำอันนี้มันก็ลักก็ได้ตาแม่นางสิบสองนั่นตีข้าก็ไปสมนางยิงสมอนนุ่นน้องจึงได้ปองเอาแก้วดวงตาของแม่กลับสู่ห้องขึ้นบ้านก็ทินหลังถ้าเราขึ้นขี่มาหอบเมฆาผายขิงกวนจากเมนี่หน่อยมันก็พ้อยตำสนติดตามน้ำไหลจวนหนวดไก่บาเท้าก็เล่าจาท้าก็ทิมวันน้ำเป็นแม่คุ้งค่านางก็มาถึงหันคุ้งค่าแม่น้ำใหญ่นางก็มาบ่ได้สิให้ละไลบ่ทันนางจึงกำบ่ได้ดินทรายแล้วก็ว่าสาธุเนื้อ ศาสตร์นี้น้องได้ให้น้ำไม้ก็ดังกาศาสตร์สิมาขอพี่ชายได้ให้น้ำยิ่งเสมอภาคนางตายจากสนันจากที่ไม่ลีเลยมาเป็นมโนราจินสมรนวลน้องลดทสินตายไปแล้วคือลืมลาไลโลกกลับเกิดปีนเป็นบาบาวสีทนของอยู่เมืองปิงจันจิมกระแสเส้นทางของเมืองสางท่านี้ท่านพ่อนั่นแล้วก็เลยได้น้อยจอมซอยไปคู่ของน้องกะหนีจากอ้ายเหินนางเวียงวังบินบนกับสีตาขึ้นเมื่อบานเดี๋ยวนี้จอมสีซอยมโนพอยก็ลำลวงไปแล้วมีปีกเปลืองสิบินได้ก็จังแล้วส่วนนายแก้วบ่าวเอาสีทนทรมานทุกสิเตตามน้ำนองพวกโกสามนนำสนก็ต้องพาป้าเขียนแสนสันก็ค่อยยองบางพ้องติ่งต้อยต้องต้องต้อยก็ตามมาต่อบางพ้องต่อมีตามมาตินก็ค่อยย่อท่าคำอุตสาไฟน้ำตาให้ไหลน้องๆตามอ่อนถึงยามกินยามนอนนอนก็นอนบ่ได้เป็นบ้าห่วงพนังมันมีกรรมเว้นสั่งคือกันกระโดดเดียวกรรมก้อนน้ำเกาเกี่ยวสิจำได้ก็ไหลทันจึงได้ไฟน้ำตาให้ไหลน้องๆไหลน้องๆไปตามอ่อน กำกรของสีทอนกำกระนำบ่แล้วสิให้ ว่าบ่เป็นกำเวียน เอ่ย อันนี้เล่านี่ปวดบ่ได้บ่ถึงที่อรหันต์บ่ทันถึงสัพพัญญูยอดญาณพระไตรแก้ว เล่าก็มีกำของคือกันธรรมศาสตร์เลยบ่ยึดวางมนประจนคอกระบอนตาย ส่วนสีทนจะได้ลาจากเจ้าโด่งดานพระนาวันก่อนแล้วเปตัวเอ้ยส่งเสียงน้ำกลคอยสีทนไทยผู้เลือเขียนกองโลกให้ไปเจอจบน้องจอมสอยมิงสมอนส่วนสีทน ลาดอกเด้อผงเป็ดพายพวกมูเดลสารสูมีกับมีเว้นตั้งแต่หลังน้ำใสสู่จงอดทนสู่ทูไปเมืองสากรล้อนกำเว้นเบิดแค่ในสู่เจ้าให้คอยทนข้านี่อยู่ได้ถึงที่เว้นกำเว้นกระทำน้ำซักสิจองจุงถึงล่างอดสาดันสิเดินดอนนอนกลางป่ากินปลามักไม่อะไรน้องกองน้ำตานกผักคูก็ยังงองเสียงดังกาผักขังก็ยังงองเสียงกองบาดว่าโนว่านวลน้องหนีไปเข้าป่าอ้ายสีทนไฟน้ำตาแก้มขนิ่งสู่คู่คองเจ้าผู้ดวงดอกต้องกันกองบุพาเผยเลยว่าสมความคิดขาดคะนี้ก็ใจไว้จักที่ไปเทแล้วมโนท้องกันกองส่วนสีทนถึงคอยอดคอยจ้องสีมองหน้าเข้าป่าไผ่เลยเราไปถึงน้ำ โอ้ย เลยเราไปถึงน้ำสาพังวังโบกจริงแล้วมาบัดนี้ถ้าเราคิดใครขอต้องแจ้งก็เราดูวันนี้เป็นวันน้ำพวกแม่วังกระแสวันที่หนูนกเหย้าวิ่งมาโนลงน้ำนางก็ลงมาเล่นสาพังหลังสวยบ่เห็นนางคนสวยเห็นแต่ผงแม่น้ำสีวังควงรถเป่าแปนยามเมื่อลมตีตองคุ้งค่าเป็นคืนเป็นลาน เลยบ่เห็นหนาดน้องจอมซอยนั้นอยู่ใสเห็นแต่น้ำปัดตองเป็นลันฟ้องฟัดน้ำสกัดไหลน้องไหลน้อง พองแล้วสิเป็นบาเห็นแต่ว่าอยู่อยู่ตีฟ้องคืนน้ำปันน้ำมันนั้นแล่นจริงก็ตาสิ่งคอยมองอันนี้นุแต่นาดน้องบ่ลงลองสาพังเพียงบ่เห็นหนูลงเงาสิลองวงวังน้ำนางนี่นางหน้าสังสายอายพี่นั่นบ่นางนี้จากอายสีทนไทยกระดุงไปเห็นแต่วังเวินน้ำสาคอนทอง สาคอนทองต้องฟัง มันมีกำเบนอย่างสีทนเอ้ย สีทนเอ้ยได้แต่มองแต่น้ำสิเป็นเขิน เจ้าไล่กันบุญวน กับมีเวียนแขนคอนอน เอ้ย นี่ละเนาะเพิ่นว่ากำกำนี่สิรินี่บ่มีเป็นมันมีกำมีเวียน เจ้าบ่าวสีทน ไทย โอ้ย โอ้ย โอ้โอ้โอ้ ไอ้ ไอ้นอโอ้ยนอ บัดนี้ก้าววันบันกะบ่าวบ่าวสีทนสมพงไพสิปาดอยดงดาวสมมุสัตสาห้องกังดงพงป่าสมมีจิบกระจับจูกลางดาวก็ป่าดอนมันกะนอมนอมเต้นสิเต้นไตไปมาสักกุนีกุนากันอยู่ป่าดอยดงกวงมองเห็นจงจันคู่พี่ขุนท้องอยู่กลางป่าสาลิกานกแก้ววินแล้วก็แซวตอมลังตัวไตดอมดอมข้าปอมูเกสร เอ้ย ล้างตัวนอนน้ำดินล้างตัวปีนน้ำขอนสิไตคอนไปดีดอมมันก็กินผลใหม่พาลาอยู่กลางป่ามีทั้งตาสอดเซวลิงเยี่ยมก็ใครมองอันนี้คือจนุถนัดน้องนางนาดปนุลานางสินอนคนเดียวเปียวกายอยู่ถึงบ้านอันว่าสีทนตานคนเดียวอยู่กลางป่าคิดถึงนกเข็นกาคอยังมีผู้สอนเทียมข้างพอพังกันขั้นมันจิบกระจับจูเป็นหมู่ขันน้องๆเขามีผัวมีเมียคู่เคียงกันบ้างส่วนสีทน ส่วนสีทน นั่นคนเดียวโดดเดียวแล้วเนาะนอนไผ่เขียวปากวงดวงไม่เป็นหมู่เขาอันนี้เอาโมดวงดาวไตสีต่างคมมาดวงประทีปขั้นเป็นนอดีน้ำดอกไม้ต่างคู่รจินน้อมอันนี้ผงแนวเสือกะย่อมย้อมอยู่กลางป่าขั้นเสียงนกเสียงกามันมากินหมักไม่วินแล้วก็แซวนี้ส่วนนายนี่กะบ่าวบ่าวสีทนทั้งเราตาเลียวมองส่องไฟพนมดาวบ่จะขาวเขียวสิวเป็นเที่ยวเปลืองปันลมสวัสดพัดไม่สีใบเปลืองนี่ปิ้นปิวลัดเลี้ยงเหลียวก็เลี้ยวเล่นคนเดียวอดสามองก็คอยย่องเดินย่องอดพยองตาสิงลิงดูก็ถึงยางบางพองตินไตไม่อะไรน้องกองน้ำตาโอ้กูเอ้ย กำกูเอ้ย โอ้ยกำสั่งน้อง เอ้ย ขั้นเป็นกำกูสั่งทางวันดึงจองอย่างน้อจึงได้พัดปากน้องสิเดินเขาหลุดป่านาได้ยินลมตีต่อละอองไอคู่ล้นบังดอกคูจากต้นกระจวนพงโนทั่วสวนมีหมูตุ่มตั้งเปียดอกสมังไม่หุ้ยเกิดอยู่คุยเคยสับสีป่าดอยดงกวงมีหมูจงจันคู่พี่กุนหวานกันกองย้ำพะลมลวงทองกะนิ่งดองกองน้ำตาเจ้าหัวพันสันมานี่วันไข่กาบนางเอ้ย